ปาด
ถาดคือเล็กแท้ ถาดเราคือเล็กแท้บ่าวไทย
โอ้สาวเปียระวังเลยค่อยๆใส่
หล่นลงข้างล่าง
โอ้สาวเปียบ่นเลยทุกคนถาดเล็กปกติสาวเปียว่าถาดใหญ่เกินไป ปาด อู้ ทุกคน
สาวเปียก็เอาถาดเล็กมาเพราะว่า คิดว่า รังเล็กเนาะแถวไร่สาวเปียก็เห็นแต่รังเล็กๆสาวเปียคิดว่าแย่ได้สักนิดนึงก็จะ มาทยอยผัดเนาะ
ปาด ครับโอ้ยจอนตอนนี้ ไม่คิดว่าจะหมาเนาะสาวเปีย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสองแล้วนะครับ เดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเลาะแถวไร่แถวนาครับผม มาหาเลาะแหย่ไข่มดแดงครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไปป่าบ้านบกนะครับ ทุกคน ตอนแรกก็ไปหาดูเห็ดแดงก่อก็ไม่มี ไปหาขุดแมงกินูนแดงแมงกินูนช้างก็ไม่มี ไปเปลืองน้ำมันไปเหนื่อยฟรีเฉยๆครับทุกคนเมื่อวานกลับมาเฉยๆไม่ได้คลิป วันนี้ก็เลยลองมาเลาะแถวบ้านดูครับผมเผื่อหมานแหย่ไข่มดแดง เอาละครับเดี๋ยวไปรอลุ้นนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานไข่มดแดงหรือเปล่า ไปกันเลยครับ เอาครับทุกคน อันนี้ไม่ใช่รังแรกนะครับ สาวเปียแหย่มาหลายรังแล้วครับผม เป็นสิบรังแล้วล่ะ แต่ว่าได้รังละนิดรังละหน่อยครับ สาวเปียก็เลยว่ารอใส่ถาดทีเดียว ยังไม่ได้ใส่ถาดสักครั้งเลยนะครับ ยังไม่ได้เอามาไอใส่แป้งให้น้องเอามดออกเลย ก็ยังอยู่ในนั้นอยู่เหมือนเดิม อยู่ในอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรครับทุกคน อยู่ในสวิง สาวเปียก็ว่ารอถ่ายทีเดียวเลย อันนี้สาวเปียว่าให้บ่าวไทยเอาถาดออกมาแล้ว บ่าวไทยก็เลยว่าถ่ายสักหน่อย ถ่ายตอนแย่ เพราะว่าเดินแย่มันเรื่อยๆครับทุกคน แย่มาเป็นสิบรังแล้วล่ะ แต่ว่ารังละนิดรังละหน่อยครับทุกคน มันไม่เยอะ สาวเปียก็เลยไม่ได้ให้บ่าวไทยถ่าย รอบนี้สาวเปียจะเอาลงมาสลัดแล้วครับ ก็เลยลองถ่ายดู พอได้คลิปครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะได้จะมาหรือเปล่าวันนี้เดินแถวไร่นาเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ไปไกลวันนี้อยู่แถวบ้าน มีอยู่บ่อลานล้างล้างนัด สาวเปียว่ามีอยู่ วันนี้ร้อนมากครับทุกคน เมื่อวานก็ร้อน ฝนนี่ทำท่าจะตกก็ไม่ตก จะยังไงหรอครับทุกคน ฝนปีนี้ขี้ลายโพดครับ จนจะต้นเดือนพฤษภาแล้วทุกคนเอ้ยยังไม่ทันได้เก็บเห็ดสักดอกอยู่ น่าเบื่อมากเลยครับ คลิปก็ไม่รู้ลายจะไปทำอะไรครับทุกคน อย่างช่วงเห็ดออกเวลาไม่มีเห็ดก็ยังว่าหยุดพักได้ อะไรอะไข่เหรอ ที่ร่วงๆน่ะ โอ้เยอะนะน่ะ โอ้ นี่ไข่ร่วงทุกคนจะเป็นไข่เล็ก เยอะมาก ได้ไหมน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ร่วงนะเมื่อกี้เยอะมากเลยสาวเปีย เอาถาดเลยบ่
เอามาไว้เลยเดี๋ยวขออีกรัง
เดี๋ยวสาวเปียเอาอันทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาถาดเตรียมถาดให้สาวเปีย มาครับทุกคน เตรียมถาด <coughs> ไข่มดแดงให้สาวเปีย สาวเปียไอ สาวเปียว่าจะขอแยกลังหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะมาให้ให้บ่าวไทยเอาแป้งเอาถาดออกมารอ ก็จะแกะยากๆหน่อยนะครับทุกคน มือเดียว อีกมือหนึ่งถือกล่อง ถาดไปเดิมครับทุกคน ใบหมาน ใบหมานลอยไปแล้ว อืมประมาณนี้ทุกคน ก็ทีนี้ก็รอสาวเปียเอา อู้เมื่อกี้ล่วงเป็นสายน้ำเลยเด้อ ไข่นี่ ไข่เล็กนี่ ดูดิ แย่เยอะมากเลยนะครับทุกคนหลายรังมาก
ละนิดละหน่อย
ดูที่เรานี่ไข่ใหญ่นี่
กัดรถไฟ
รังละนิดรังละหน่อยครับทุกคนไม่เยอะ นี่ประมาณนี้ครับ มีแต่มดทั้งนั้นเลย ดูจิตครับทุกคน แหย่เป็นสิบรังได้เท่านี้ โอ้ดอ ไม่เป็นไรครับ
สะสมไปเรื่อยๆ
สะสมไปเรื่อยๆรวบรวมกันไป ไปครับ ตอนนี้สาวเปียกก็กำลังพาทุกคนไป แหย่แถวไร่ยายนะครับทุกคน สังเกตจากแดดนะครับ ร้อนมาก ไม่มีไม่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยทุกคนเลย ร้อนจริงๆครับผม เวลาร้อนๆนะทุกคนนะ โดนมดกัดนะโอ้โห สุดยอดผมบอกให้ สุดโค่ยเลย ทั้งร้อนทั้งมดกัดทั้งมดฉี่ใส่โอ้ย เดี๋ยวจะไปแหย่ที่ไร่ยายต่อครับทุกคน เผื่อได้เผื่อหมานเพิ่มเติม ตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับแต่เป็นไข่เล็กแต่ผมว่าน่าจะได้เยอะกว่ารอบที่แล้วอยู่ น่าจะได้เยอะกว่าตอนที่ใส่รอบแรก โอ้ยมดร่วงเต็มเลยทุกคนเลย
รังเล็กรังน้อยมีหมด
สาวเปียว่าเอาหมดรังเล็กรังน้อยไข่เล็กไข่น้อยเอาหมด เอาไปเติมกัน
ไม่ค่อย
แต่เอาให้ได้ก่อยเฮ้ยสาวเปียเยอะอยู่เยอะอยู่นั่นน่ะไข่ใหญ่อยู่ หมดแล้วเปล่านั่นน่ะ ไม่ใช่ยังมีอยู่ปะ
อะไร
ไม่ใช่ยังมีอยู่ปะ ไข่ใหญ่ด้วยเมื่อกี้
ไข่ใหญ่รู้ว่าช่วงนี้ไม่ชอบไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่อยู่ด้วยล่ะ น่าน่าน่าล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้ยโอ้ยนั่นอยู่นั่นอยู่ มีอยู่มีอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่สาวเปียเอาอีกเอาอีก
มดแดงแตกกัดเต็มเท้าเลย
โอ้สาวเปียโดนมดกัดทุกคน โอ้ยไหลอยู่ไหลอยู่ทางนั้นไหลอยู่ โอ้ต้นเดียวทุกคนดูสาวเปียแหย่ไปสี่ห้าลังแล้วต้นเดียว
รังเล็กๆเราเท่ากับปัด
ลังเล็กที่เล็กเท่ากำปั้นทุกคนแต่ว่ามีไข่อยู่เด้ ไข่ใหญ่ไข่น้อยอยู่ ไข่ใหญ่อยู่ปะ บ่าวไทยไม่เห็นเลยถ่ายอะไรไปนี่ทุกคน ร้อนมากแดดสุดยอด หมดแล้วปะ นี่ทุกคนดู อุ้ยหมด เยอะมาก
ว้ายมีแต่ไข่ใหญ่
ป๊าดมีแต่ไข่ใหญ่เลยทุกคนเลย
ในละรัง รังเล็กแต่ว่ามีไข่เนาะ
รังเล็กแต่มีไข่นะครับทุกคนสาวเปียวอะ เมื่อกี้ตอนสาวเปียคูลงมานี่อุ้ย บ่าวไทยเห็นเลย มาคลิปพอได้คลิปลงครับทุกคนเมื่อวานก็ไม่ได้ลง เพราะว่าบ่าวไทยก็อยากแบบโอ้ยเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวความบ่าวไทยก็อยากแบบว่าลงอย่างน้อยก็วันเว้นวันนะครับทุกคน
ขอดูฝั่งนู้น
ไปครับเดี๋ยวบ่าวไทยถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ทุกคนสาวเปียว่าหล่นบักหลายหนึ่งเอาสวิงเข้าไปไม่ได้ เมื่อกี้บ่าวไทย เอาแป้งใส่ถาดให้สาวเปียอยู่รอสาวเปียเอามดแดงมาใส่ สาวเปียว่าหล่นแบบหลาย ไข่ใหญ่บ่ หมดแล้วบ่ แต่ละที่มันหล่นน่ะนะ
นู่นนู่น
ไหนขอดูหน่อยเถอะ
มดแดงระวังมดแดงกัด
โอ้ไข่ใหญ่จริงทุกคน
ไข่ใหญ่ก็มีไข่เล็กก็มี
ลงทีเดียวแบบไฮไลท์เลยทุกคนเลย ต่อเปียค่อยลงทีเดียวเลย โอ้ดูทุกคนดูมันแดงแตกกันบูบามบูบามอยู่ โอ้ยร้อนมากสุดยอด โอ้ยล่วงล่วงล่วงสาวเปียไม่ลงไม่ลง เออเออลงแล้ว ยี่ไม่ลงสวิงเลย ระวังสวิงคว่ำอย่างเดียวแล้วสวิงคว่ำนี่จบเลยเด้อ หมดกันที่ทำมา พูดได้หลายเติบเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามดหรือไข่แล้วหลายๆนะ น่าจะมดแล้วผมว่า หนักแล้วหนักมด
ให้ดูก่อน
มดหลาย
ให้ชมด้วยก่อน หนักใบไม้หรือเปล่า
ป๊าดทุกคน ทำเป็นเล่น หมานอยู่เด้อ ต่อเปียระวังอย่าไปเหยียบไข่ด้วยเดี๋ยวบ่าวไทยจะไปดูด้วยนะ โอ้ต้นนี้ต้นเดียวนะทุกคนนะ อยู่ต้นเดิมนะครับตอนแรกสาวเปียนิว ไอสาวเปีย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแย่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งข้างถนน เห็นไหมครับติดถนน อันนี้สาวเปียแค่เดินมาข้างหลังเอง โอ้ยคือหมานคักเนาะ ทุกคนดู สาวเปียจะลงละ มามามาลุ้นกันโอ้ยมดจะกัดเนาะ ป๊าด
ฐานเราคือเล็กแค่บ่าวไทย
โอ้สาวเปียระวังด้วยค่อยๆไป
หล่นเลยข้างล่าง
โอ้สาวเปียบ่นเลยทุกคนถาดเล็กปกติสาวเปียว่าถาดใหญ่เกินไป ป๊าด อู้ ทุกคน เต็มถาด จะมดจะไข่ดอกทุกคนเอ้ย ป๊าด อุ้ยไม่คิดว่าจะมานะสาวเปีย
แปลก
พออยู่บ่อแป้งไม่พอหรอกแน่บอกให้บ่าวไทยใส่นิดเดียว
แต่นิดเดียวมันก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิม
โรยอีกเราโรยหน่อยโรยหน่อย โรยให้มันปล่อยไข่หน่อย อืม โอ้ยทุกคนเอ้ย ตรงเมื่อกี้บ่าวไทยไปนั่งดูไข่ที่ สาวเปียสวิงไม่ถึงสวิงเข้าไม่ได้ แบบหลายทุกคนไข่ใหญ่ โอ้ยหมดเยอะมาก นี่แหละทุกคน ถ้ามีแป้งนี่คือยังไข่กว่าเนาะ ไข่กว่าไม่มีเนาะไม่นั้นมดมันกัดแล้วใช่ไหม
ตัดแล้วไข่ก็จะแตกแล้ว
อ๋อทุกคนทุกคนเดี๋ยวย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ ต้องย้ายที่เรื่อยๆนะครับโอ้ยหมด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  โอ้โห โอ้หยุดไม่ได้เลยทุกคนเอ้ยจอดนี้ สุดยอด
มีแต่รังเล็กๆเนาะ ที่สเปียแย่
ใช่ครับทุกคนมีแต่รังเล็กๆรังเท่ากำปั้นนี่ทุกคน
กับเท่ากำปั้น
อู้จะมีแต่ไข่ใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ ไข่สวยๆเลย
ป๊าดไม่คิดว่าจะหมาน ดูดีทุกคนเอ้ย
มาเด้อ
มาย้ายตามเรื่อยๆทุกคน แล้วบ่าวไทยจะคอยถ่ายดูเรื่อยๆได้ทุกคนให้สาวเปียมดออกก่อน เอาดูทุกคน โอ้ยรังแต่ละรังมีแต่รังเท่ากำปั้นเนาะสาวเปีย คือ
ไข่จนล้นถาด
ได้ไข่จนล้นถาดครับทุกคน
สาวเปียก็เอาถาดเล็กมาเพราะว่า คิดว่า รังเล็กเนาะแถวไร่สาวเปียก็เห็นมีแต่รังเล็กๆสาวเปียคิดว่าแย่ได้สักนิดนึงก็จะ มาทยอยผัดเนาะ
ฟ้าตอนตอนนี้ คือมีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยรอบนี้ทุกคน มดเยอะมาก เมื่อกี้ตอนพักกล้องบ่าวไทยก็ไป <coughs> เดินไปดูไข่ที่ตกไข่ใหญ่ หลายเติมนะครับทุกคนแต่ว่าเก็บไม่ได้มดหลาย มดกัด อุ้ยรังเล็กๆพริกขี้หนูเนาะ รังเล็กแต่มีแต่ไข่ใหญ่ทุกคนเอ้ย จับแรงก็ไม่ได้นะครับทุกคนไข่มดแดง แตก แตกแล้วก็จบเลย
เดี๋ยวพยายามเอา มดแดงออกให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่า เขาจะกัดไข่ค่ะ
ถ้าเราไปใส่กล่องก็น้องก็จะกัดไข่ ต้องพยายามเอาออก ปาดมานมากทุกคน อ้าวทุกคนครับได้เลิกสักที กว่าสาวเปียจะเอามดออกเสร็จ สาวเปียอยากเอาออกให้เยอะที่สุดนะทุกคน <coughs> จะได้สวยด้วยและอย่างจะได้ไม่มากัดไข่ด้วย
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยครับทุกคน ครับโอ้ยจอนตอนนี้ ไม่คิดว่าจะหมานรอสาวเปีย เอาครับทุกคนถือว่าแก้ตัวได้สำหรับรอบแรก รอบแรกนี่ขี้ลายโพด ดูรอบนี้ โอ้ยได้ก้อยใหญ่เลยเด้อทุกคนเอ้ย ไปครับ ใช้ไม้ยาวครับทุกคน แม่เป้งอย่างเยอะเนาะสาวเปีย โอ้ยเสียดายเด้รอบที่แล้วสาวเปียไม่ได้มาแย่ แย่อยู่ครับตรงนี้แต่ว่า ไม่ได้แย่รังตรงรังใหญ่เนาะ
มันใหญ่เป็นเป้งหมดเลย
โอ้ยเสียดายทุกคนเอ้ยเป้งบักหลายหนึ่ง ไม่นั้นก็จะได้ไข่ตรงๆเลยจ้ะไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะ ดูดิทุกคนมีแต่ไข่ใหญ่ นี่แย่รังเดียวเนาะแต่ว่า มันเป็นไม้ใหญ่ครับทุกคน อ่ะ แต่ว่ามันเป็นไม้ใหญ่บ่าวไทยกับสาวเปียต้องช่วยกันจับสาวเปียยกคนเดียวไม่ไหวครับทุกคน ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนแย่ ก็เลยได้มาถ่ายตอนอ่ะไอ้นี่เอาแทน ดูดิล่ะทุกคนแม่เป้งบักหลายหนึ่ง แล้วที่เราแย่หล่นไปตั้งเยอะเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แม่เป้ง
ตอนแรกสาวเปียจะไม่เอาเอาไปดีกว่าเผื่อพ่ออยากต้มใส่ปลา
มันจะ
อาจจะมีความเปรี้ยว
เปรี้ยวส้มๆเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่คนมาครับทุกคน
พอได้ปลาช่อนมาตัวบักใหญ่เลย
แต่บ่าวไทยไม่ชอบ มันเปรี้ยวแบบ ยังไงไม่รู้พูดไม่ถูก
มันเปรี้ยวปี๊ด
มันต้องคนชอบจริงนะครับทุกคนเหมือนพวกอาหารขมๆเนี่ย ก็ต้องคนชอบจริง
ก้อยขมเนาะ เวลาคนเฒ่าคน แก่เขาจะชอบ
ก็จะมีไข่ใหญ่ๆเลยนะสาวเปีย
ไม่มีไข่เล็กเลย
เสียดายครับทุกคนมีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยไม่มีไข่เล็กเลยด้วยเนี่ย โอ้ยเสียดายเนาะสาวเปีย แม่เป้งแบบหลายเลยทุกคนเอ้ยแล้วดูมีแต่ไข่ใหญ่
เขาเป็นเป้งหมด
ๆเนาะ
เพราะว่าไข่ใหญ่เนี่ยจะเป็นไข่เป้ง
ถ้าเกิดเราแหย่ตั้งแต่รอบที่แล้วที่เราแหย่ได้หลายๆเนาะสาวเปีย
สาวเปียไม่มีไม้ยาวตอนแรกอะไม้มันสั้น
รังมันสูงมากครับทุกคนสาวเปียไม้ที่สาวเปียแหย่เป็นไม้ไม้แบบ ไม่ได้ยาวขนาดนั้นเนาะ ดูจิล่ะทุกคนเสียดายมากถ้าเกิดโอ้
เดี๋ยวรังเดียว
เอารังเดียวพอนะทุกคนถ้าเกิดแหย่ตั้งแต่ตอนนั้นนี่จะเต็มถาดดิ
รังเดียวเต็มถาดเขาเป็นเป้งหมดเนาะ
มีแต่ไข่ใหญ่ๆเพราะว่าถ้าเกิดเราแหย่ตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังยังจะไม่ทันเป็นเป้งหรอกเนาะ
จะเป็นอยู่แต่ว่าจะน้อย จะเป็นไข่เป้งจะเป็นไข่
ส่วนใหญ่จะจะหลายเป็นไข่เนาะ
จะเป็นไข่นางเป้งแบบเนี้ย
อ่อนตอนนี้ทุกคน ทุกคนดู นี่เป่ง สาวเปียใส่ไว้ไว้พอไปแกงปลาเนาะ พอได้ไปช่อนมาตัวบักใหญ่ นี่ทุกคนดู ว่าจะไม่ได้ก้อยเนาะสาวเปีย สรุปได้ก้อยใหญ่ครับผม
จะได้เอาไว้แกงใส่หน่อไม้ด้วยดิ
สาวเปียว่าถ้าเต็มกล่องนี้จะเท่าไหร่
โอ้ จะมีบาทสองโล
สองสามโลนู่นตีเนาะ แล้วถ้ายิ่งจะเป็นไข่ใหญ่ๆหมดเด้อทุกคน รอบนี้มดออกหมดแล้วครับแป๊บเดียว ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นแม่เป้งเนาะ
ถ้า ค่ะถ้าเป็นไข่ใหญ่ถ้าเป็นไข่ใหญ่เนี่ย ไม่ใช่ไข่เล็กถ้าเป็นไข่ใหญ่เขาจะ แม่ตัวแม่เขาจะไม่เยอะแม่มดแดงเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะแต่เป็นไข่น้อยไข่ตัวเล็กๆเนี่ย
บ่าว
ตัวแม่เขาจะเยอะ
บ่าวไทยก็เดินเอาไม้ยาวที่แหย่เมื่อกี้ไปเก็บนะครับ เดี๋ยวสาวเปียก็จะเอาไม้ที่สาวเปียใช้ประจำแหย่ต่อรังรังเตี้ยๆเนาะ
หาริมไปรังเล็กๆก็มีเหมือนกัน ถ้าเขาไข่ถ้าต้นไหนไข่ก็รังเล็กๆก็มีเหมือนกันค่ะ
ก็ดูที่เราทุกคนนี่ที่ได้มาในกล่องนี่ก็มีแต่รังเท่าเท่ากำปั้นนะครับ แต่ว่ามีไข่
มองจนไม่รู้ว่าเป็นรังมดแดง
มองจนไม่เห็นว่าเป็นรังมดแดงครับทุกคนรังเล็กมาก
แต่ว่ามีแต่ไข่แม่ไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่
แต่เยอะตรงที่สาวเปียแย่รังไข่เล็กไปตัวอู้ดูแต่ไข่สวยๆ
เสียดายนะทุกคนมีแต่ไข่สวยๆเลย ดูครับ ไปครับเดี๋ยวไปแหย่แป๊บนึงบอกแล้วก็สาวเปียก็จะกลับแล้ว เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของไข่มดแดงของบ่าวไทยและสาวเปียมือนี้ครับผม ดูครับ ทำเป็นเล่นนะครับทุกคน ว่าจะไม่หมานหมานทั้งนั้นดูที่ละครับ จะไม่ได้ว่าประมาณสองขีดนี่ทุกคน มีแต่ไข่ตรงๆใหญ่ๆเลยครับผม ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียว่าจะไม่หมานนะครับกะว่าแบบว่า มาแย่มาเล็มพอได้คลิปครับผมไม่คิดว่าจะหมานขนาดนี้ สรุปหมานครับ ยิ่งต้นนั้นที่บ่าวไทยกับสาวเปียที่ถ่ายให้ดูเนี่ยครับที่แย่อยู่ต้นเดียวที่ได้หลายๆนี่ทุกคนโอ้จนเต็มถาดถ่ายแค่น้อยโพดทุกคนไม่คิดว่าจะหมานก็หมาน ก็ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินครับหาแย่ไข่มดแดง ก็ลำบากมากเลยครับทุกคนกว่าจะได้ไข่มดแดง กว่าจะแย่ ตากแดดตากลมจะขับรถมาเบืองน้ำมัน ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อมีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้สนุกกันครับผมก็ <coughs> บ่าวไทยกับสาวเปียก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามบ่าวไทยแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวไทยกับสาวเปียมาเสมอนะครับผม คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดอ่ากดแชร์ให้บ่าวไทยกับสาวเปียมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ